ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มีรูปนะคะก่อนทำ อันนี้ก่อนทำนะคะ กับหลังทำ จะเห็นได้นะคะว่าตรงในส่วนของร่องแก้มแล้วก็คางเนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วเนี่ยค่ะ หน้าผากตรงนี้จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่อย่างแรกที่เห็นนะครับ ในเนี้ย
ค่ะคุณหมอ
คนในรูปก่อนฉีดเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างจะดูมีอายุเพราะว่าขมับก็ตอบแก้มก็ตอบ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็เราจะเห็นว่า แก้มคล้อยลงมาตรงนี้ซะเยอะนะครับเนี่ยมากองอยู่แถวนี้ใช่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ขณะที่หลังฉีดเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะย้อนกลับขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าค่ะ
เป็นเนินแก้ม นูนสวยขึ้นมานะครับ แล้วก็ก่อนฉีดเราจะเห็นเลยว่าหน้าผากแบน คือหน้าผากอะโค้งสวยแต่ว่า
ค่ะ
พอต่อกับลูกตาแล้วเนี่ยมันไม่แยกกันชัดเจนนะครับ มันจะเป็นเหมือนแผ่นกระดาษขาวๆแผ่นเดียวอะนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ทีนี้พอเราฉีดอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยคิ้วมันจะมีเป็นโหนกขึ้นมาเพื่อแยกหน้าผากกับลูกตาจะมีมิติขึ้นน่าจะไม่แบนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีผลแล้วก็ ขมับเนี่ยพอมันเต็มขึ้นโหนกแก้มจะกางออกไม่ชัด
ค่ะ
เท่าก่อนฉีดแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนคางชัดเลย อันนี้ก่อนฉีดคางจะตัดนะครับ
ชัดมาก ค่ะคางตัด
ใช่พอหลังฉีดคางจะมนสวยขึ้นมาโดยไม่ได้ดูหล่อนะครับนะ
ค่ะ